สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเอกสารนะครับที่สำคัญในการประสานงานระหว่างประเทศนะฮะก็จะมี เอกสารหนังสือเชิญนะครับในการ เจรจาธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ เราจะเชิญวิศวกรจีนเข้ามานะครับเราก็ต้องทำ LOI ส่งไปให้เขานะครับ นะฮะว่าจุดประสงค์มาทำอะไรนะฮะ ที่ไหนยังไงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า บริษัทร่วมค้านะครับหรือว่าพันธมิตรเราเองเนี่ยเขาเป็นรัฐวิสาหกิจจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมี เอกสารที่เรียกว่า LOI นะครับส่งไป นะครับจุดประสงค์ ที่เข้ามาเพื่ออะไรยังไงนะครับ นะแล้วเขาก็จะ มีการประชุมแล้วก็ Record Meeting นะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งของเขานะครับว่าเข้ามา Survey ในส่วนที่เป็น เอ็ม แอนด์ อี Engineer Commercial Engineer Construction Manager นะครับ Commercial Manager นะครับ เหล่านี้นะครับก็จะมีบทบาท แตกต่างกันไปนะครับในแต่ละหน้าที่นะฮะ ซึ่งการเดินทางของเขาเองเนี่ยเขาก็ มาจาก เบยจิ้งนะครับปักกิ่งบ้างนะครับ คุนหมิงบ้างนะ ก็บินมา มาลงที่เวียงจันทร์ นะครับแล้วค่อยมา ที่ปากเซนะครับเราก็ต้องเตรียมนะครับต้องเตรียมงานนะ นะมันก็จะมี Scope of Work ของแต่ละคนอยู่นะครับที่เขาเข้ามา ในแต่ละงานนะครับ นี่คือการประสานงานร่วมกับทีม จีนนะครับ ช่วงนี้ผมก็เตรียมงานไปจีนนะครับช่วงนี้ ทำวีซ่งวีซ่าอะไรนะ โอเคเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปก็จะมาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะ
关注生活，让自己变得快乐，放弃执着，天气就会变得不错。每次走过都是一次收获，还等什么做对的选择？过去的就让它过去吧，别管那是一个玩笑还是谎话。路在脚下，其实并不复杂，只要记得你是你呀。